งบไปจากไหนครับ
เอางบเราก็ขายเรือดำน้ำที่มีอยู่ดิ ขายให้หมดเลยมีกี่ลำขายให้หมดเลยแล้วก็เอามาพัฒนาทางด่วนนี่แหละ
อ๋อมันไม่ได้ใช้
เอ้ย บอกเลยแล้วกัน
เออ
สิ่งสิ่งนี้ผมจะไม่ขอดูคุณอยู่แต่ว่าทางนู้นเนี่ยจะดูคุณอยู่
ก็ดูแล้วว่าผมทำได้จริง
ที่คุณจะขายเรือดำน้ำเนี่ย ผมไม่ขอดูคุณนะ
ผมผมทำได้
แต่เดี๋ยวนี้เขาตัดเป็นไวรัลแล้วมันออกเร็วมากเลยนะไอ้คำเมื่อกี้มันจะแบบไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะ
เอ้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราเราพูดไปแล้วนี่พวกเราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันสิ
อ้าว
ไม่เอาสิท่าน
คุณก็สนับสนุนผมอยู่แล้วนี่
ไม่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 ท่านไม่เอา
ไม่เอาสิอย่าทิ้งกัน ถ่ายทุกคนเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้ นะนะอย่าทิ้งกันเราด้วยเราด้วยมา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  จะกันหมดนี่แหละ
เมื่อเมื่อวานก็ฝันไม่ดีด้วยท่าน
ฝันว่าไง
ฝันว่ามีคนมาใส่กุญแจมือแล้วถีบขึ้นรถกระบะ
ชีวิตจะจะพบแต่ความรุ่งเรืองรุ่งเรือง